สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเมย์อยู่ที่หมู่บ้านใจกลางหุบเขา นั่นก็คือหมู่บ้านคีรีวงกตนั่นเองจ้า เย่ ว้าวทุกคนสวยมากครับ คือทุกคนมัน adventure มากเลยอะเพราะว่า
เดี๋ยวก็คือลงห้วยแล้วก็ขึ้นมาเป็นทรายแล้วก็เดี๋ยวลงห้วยอีกรอบหนึ่งนะ
ว้ายว้ายมาอะไร ว้ายมาจะชนจดปะเนี่ยอุ้ยนี่หรือเปล่าต้นน้ำถึงแล้วปะเนี่ย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะคะ ทุกคนก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสธรรมชาติท่ามกลางหุบเขาอ๋อก็คือว่าเรื่องราวของการมาเที่ยวที่คีรีวงกตนะคะ ก็คืออันนี้เมย์มาเป็นแบบ one day trip นะทุกคนก็คือมาแล้วก็กลับวันเดียวแล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันที่กลางหุบเขานะคะ หรือใครจะมาเป็นนอนพักก็ได้เช่นกัน ซึ่งตอนแรกนึกว่าใกล้ๆไงเอ้าอุดรขอนแก่นใกล้กันไม่ใช่หรอมาวันเดียวก็จบเอ้าสรุปนั่งรถมาครึ่งวันแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรจองมาเป็นแบบ one day trip นะคะทุกคนตอนนี้เราก็มีรถแต๊กๆนะคะรอเราอยู่ตรงนี้นะคะ
แตก
รถแต๊กๆได
จริงเหรอ้เขาเรียกแตกแตกเหรอ
ก็ double แต๊กไงรถซิ่งเหรอคะโอเค
รถซิ่ง
ความเตรียมพร้อมที่ชั้นหนึ่งแมทก็คืออะไรใส่กระโปรงมาจ้า
จริง
พร้อมมาก
เหยียบล้อเหยียบหรือไม่จะขึ้น
ยังไงขอบพระคุณคุณลุงหนูขออนุญาตข้ามอันนี้นะ
รักมาก
ฟังเสียงรถสิตัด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 นี่แหละที่มาของชื่อรถแต๊กแต๊ก
สวยมาก
มีคนมาส่งค่ะทุกคนปังมาก ปังมากเรามีแบบว่าเดอะทีมว้ายว้ายมาอะไร ว้ายมาจะชนจดปะเนี่ยอุ้ยระวังโดนตำระวังโดนตำไปแม่ไปแม่
บิวบิวลมบิวลม
หมาห้ามเหรอ ทุกคนอยู่ดีก็คือหมาเห่าเมื่อถึงทางน้ำทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
มันสีสุดหน่อยนึง
มันสิเป็นยังไงก็จ้า
มันอะไร
แล้วมันเป็นอย่างบ่จ้า
เป็นยังเป็นยัง
มันสิสุดมันเป็นยังไงล่ะตามันสิความมอ
ไปไว้
แล้วเราก็ดันมานั่งข้างหน้ากันเอาตาคือขับมาที่นี่อุ้ยอุ้ยมันสิสุดบอมันสิสุดบอ
เป็นยังนิดแล้ว
จ้าจ้าวิทย์แล้วมันบอก
โอเคอุ้ยแต่เรายังไงอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เราต้องไปคิวแชร์เลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยน้ำใสมาก อุ้ยจริงเหรอมีปลาด้วยเหรอ อุ้ยมันไปได้ไงเนาะ ใช่ปะ ทุกคน
นั่ง ท้ายรถให้พ่อคนหนึ่ง
คือรถติดลม
มันติดใจ
อ๋อมันติดทรายทุกคนรถติดทราย
มันหนักหน้ามันติดใจ
น้ำหนัก
ข้างหลัง
ไปแล้วต้องไปแล้วหนึ่ง
ค่ะขออาสาสมัคร
ชายหนึ่งต้องไปอยู่ข้างหลังแล้วหรือถ้าปัญหาน้ำหนักอยู่ที่เราอะเนาะ
จริงพี่
เราก็ยังรถติดลมอยู่ทุกคนตอนนี้เกิดเหตุการณ์รถติดลมไปแล้วฮะไปแล้วฮะโอเค เย้ พี่นิกเย้ ผู้เสียสละของเรา คือทุกคนมัน adventure มากเลยอ่ะ เพราะว่า
เดี๋ยวก็คือลงห้วยแล้วก็ขึ้นมาเป็นทรายแล้วก็เดี๋ยวลงห้วยอีกรอบหนึ่งค่ะ
สัมผัสประสบการณ์ ล่องแก่งผ่านรถแตกๆนะคะ
หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้เนี่ย
เรากำลังขึ้นอีกรอบหนึ่งแล้วฮะยังคงมีหมานำทางนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้มาสู่ location ใหม่นะคะ เป็นต้นอ้อยนะคะ ป่าอ้อยและป่ากล้วยจ้า อันกล้วยอหย่างก็จ้า เอากล้วยหอมทองมานี่ใหญ่แท้ที่นี่ท่านไหนแกบอก
นี่นะต้นกล้วยหอมทอง
อุ้ยทุกคนนี่คือต้นกล้วยหอมเครือใหญ่มาก เข้าสู่ location ใหม่ค่ะทุกคน ตรงนี้สวยมากเลยอะ ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เขตของป่านะคะ แล้วอากาศก็คือเริ่มเย็นเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ความเย็นคืบคลาน อ๋อโอเค เหมือนมีป่าแค่ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนั้นไม่ป่าแล้ว ถึงแล้วทุกคนมีน้องหมาน้อยต้อนรับเอ้ยเสบียงเราในตอนนี้นะคะ ก็คือมีไก่นะคะ ปีกไก่กับน้องปลาเผาปลาจากไซจ้า
ปลาจาก
ตลาดนี่แหละมันบอกโอเค คือเราก็เห็นว่าทานน้ำไหลเชี่ยวอะไรอย่างนี้ ว้าวทุกคนมันเป็นลำธารเชี่ยวเลย นี่นะคะคือลำธารที่แบบไหลมาตลอดทางนะทุกคนตอนนั้นก็เป็นแบบว่าต้นน้ำเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่กินข้าวเราอยู่ตรงนี้นะจ๊ะทุกคนบรรยากาศดีมาก สวยมากครับโอ้โห น้องเคยมีประสบการณ์ลื่นแล้วดิฉันก็ลื่นโขดหินใช่ปะแล้วแบบว่าลื่นปุ๊บโทรศัพท์ตกอ่ะ
เออ
แล้วก็กลัวมากกลัวแม่ด่ากลัวไม่มีโทรศัพท์ใช้ก็เลยใช้
ปากอ่ะดูดแบบน้ำออกจากลำโพงตรงตูดโทรศัพท์อ่ะ
พี่ จริงเหรอ
จำรสชาติได้เลยว่ามันเปรี้ยวมาก ไม่รู้ดิฉันกินอะไรเข้าไปถึงเพี้ยนถึงทุกวันนี้ มาละครับโอ้ อันนี้คือแกงส้มหยวกใส่ปลานะคะ คือแกงทุกคนเทมาจากกระบอกไม้ไผ่
ใช่ใช่ อ้าวอ้าวดึงได้อย่าให้มันหล่นใส่หางนะ
เอ้ย เอ้ย
อืม
โอ้โหอุ้ยคือข้าวเหนียวอะอยู่ในเนี้ย
อยู่ในนั้นแหละ
อยู่ในใบตองเหรอ
ตองห่อข้าว
โอ้ยฮ้อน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 
อู้อิ่มอิ่มอยู่นะ
อิ่มเลยอะข้าวเหนียวมาทั้งแบบว่าทั้งยวงเลยอะ มันฟินเนาะมันกินแบบ
มันกินข้างลำธารอ่ะกินกลางป่าอะไรอย่างเงี้ย
เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเพื่อนร่วมทางของเราอะ ก็คือมองดิฉันแบบ คือจ้องแบบตาไม่กระพริบของจริงเดี๋ยวให้กินนะ ให้กินนะมาเยือนถิ่นอีสานทั้งทีจะพลาดส้มตำไปได้อย่างไร เผ็ดแซ่บ
ทุกคนจะบอกว่าเนี่ยสีเหมือนไม่เผ็ดใช่ป่ะแต่เผ็ดมากเพราะว่าเขาใช้พริกอันนั้นอะ
พริกที่ใส่นิดเดียวแล้วมันเผ็ดอะ
กะเหรี่ยง
ไม่รู้จักวันนั้น
ใช่ไหมพริกที่ไม่ใช่พริกชี้ฟ้าเฉยๆอะ
พริกจินดา
ขออนุญาตชิมแกงส้มมันคือผักอะไรก็ไม่รู้มันใช่สายบัวไหมคะ
ไม่ใช่หยวกกล้วย
หยวกกล้วยอ๋อหยวกกล้วยป่าเอามาแกงกินได้เหรอ
ได้
อันนี้อร่อยมาก
มันกำลังจะเหมือนสายบัวแต่มันนุ่มกว่ามากเลยอะแล้วมันก็มี texture ให้ได้เคี้ยวกว่า
เอาต้นกล้วยอย่างเล็กก็ได้บ่จ่าตา
ได้แต่ว่าอันนี้มันบ่แซ่บพอกล้วยปลา
กล้วยป้ามเป็นยังไง
กล้วยปลามันอยู่ตามป่าตามร่องตามคน
อันคันยูบ้านนี้บ่ได้เลยแมันบ่
อันอยู่บ้านมันบ่แซ่บ
แล้วมันมีหน่วยกล้วยมันบ่จ้า
เขาเอิ้นกล้วยฮุก
กล้วยทุก
กล้วยฮุกกล้วยฮุก
กล้วยฮุก
กล้วยฮุกฮุก
ฮก
หก
กล้วยฮกแม่นบ่เรื่องราวก็คือว่า
เจรจากับคุณตาสื่อสารกันในส่วนของเรื่องหยวกกล้วยเนี้ยว่าคือกล้วยบ้านเนี่ยกล้วยที่ปลูกตามบ้านไม่ได้ไม่อร่อยมันจะฝาด
แต่ต้องเป็นกล้วยป่าที่เกิดเองตามป่าแต่อร่อยมากเลยอะอร่อยจริงๆอะมันนุ่มมากเลยอะทุกคน
เออ
เดี๋ยวน้องกินก็จะแบบอย่างนี้เลยแต่พึ่งเยอะจังอะ
พึ่งอะไร
เพิ่งจะรู้ว่ารักเธอ
ไม่รู้อีกเหรอ
เอา
อ๋อดราม่าเฉย
เอาจริงกินอะไรก็อร่อยเพราะว่ามันบรรยากาศดีมันเป็นเรื่องของบรรยากาศมันเป็นเรื่องของแบบว่าเนี่ยวิวทิวทัศน์ที่
เรียกได้ว่าเป็นวิวหลักล้าน ทุกคนคะตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะก็คือเดี๋ยวเราไปเดินดูต้นน้ำสักกันหน่อยอุ้ยนี่หรือเปล่าต้นน้ำถึงแล้วปะเนี่ย
ทำไมต้นน้ำที่นี่แปลกๆจัง
เดินมาแล้วเจอต้นน้ำแล้วทุกคนเย็นไหม
โอ้เย็นเลย
เย็นเหรอ
เย็นเลยพี่ลองดู สู่
อู้เย็นจริงแต่น้ำมาจากไหนอ่ะ
นี่ไงต้นน้ำนี่
แต่ต้นน้ำจริงเพราะว่าสายยางล่างมาจากนู่นอ่ะสักพักเจอกอกเดี๋ยว ทุกคนเหมือนได้ยินเสียงน้ำมีใครได้ยินเสียงไหมอุ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ นี่ฮะ อันตรายนิดนึงนะทุกคน ทุกคนก็คือขอมานั่งพักหายใจหายคอแป๊บนึงจะบอกว่าอากาศดีมากคือเมื่อกี้ที่เมย์แบบว่ามุดหน้าเข้าไปตรงต้นน้ำของน้ำตกอ่ะคือเย็น
แต่ว่าพอแบบโผล่หน้ากลับมาที่ข้างนอกก็คือร้อน
งงบ้านเราเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เมย์จะมากินวิตามินซีเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันกันนิดนึงนะคะทุกคนวันนี้เมย์จะกินนี่เลยค่ะให้ XDSC นะคะทุกคนอันนี้คือเขา collab กันนะคะ DSC ที่เขาเป็นวิตามินที่ดังๆที่ญี่ปุ่นอะที่แบบว่าเวลาใครไปญี่ปุ่นก็ต้องแบบว่าสอยติดไม้ติดมือหิ้วกลับมากันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือดิฉันเองค่ะอันนี้นะคะก็คือเมย์กินเป็นรสส้มยูสุนะทุกคนกินเลยใต้ความพกมาเดินป่าเดินเขา สดชื่นมากคือจะบอกว่ากินง่ายมากทุกคนแค่15 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนแล้วก็เขามีรสเลมอนเซโตชิแล้วก็รส mix berry ด้วยไปหาลองกันได้กินหมดเลยนะไม่แบ่งนะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าน้องพกมาอีกขวดเหมือนกันจ้า
ให้ขอบคุณมาก
เอ้า
เอาไปเลยไปมีแรงแล้วพร้อมเดินทางจ้าไปจ้า ทุกคนคะก็คือว่าก่อนกลับอะคือเมย์อะแวะมาที่ร้านบ้านนาคาเฟ่นะคะเพราะว่าเขามีแบบว่าเค้กน่ากินเยอะมากบรรยากาศดีมากอะรีวิวร้านแบบเร็วๆคือเขาเป็นแบบว่าเป็นสวนนะคะเป็นสวนแล้วก็เป็นธรรมชาตินะ นี่นะคะ บรรยากาศแต่ว่ามืดแล้วอะทุกคน คือเขาใหญ่มากแล้วก็แบบตอนกลางวันอ่ะก็คือแบบจริงๆบรรยากาศดีมากแล้วก็มีอาหารด้วยอาหารเยอะมากเมย์เคยมากินแล้วรอบนึงแล้วก็เค้กอ่ะเยอะมากพูดเลยว่าใครมากินอ่ะคนละก้อนไม่พอคือเมย์มากินรอบที่แล้วประมาณ 3-4 ก้อนยังไม่พอเลยรอบนี้สั่งไปจุกๆแล้วก็ด้านข้างก็คือเขาเป็นนาทุกคนเป็นเถียงนาซึ่งบรรยากาศดีมากคือเขาแบบว่าเขาให้โอกาสเราได้นั่งชิมสักเล็กสักน้อยเนื่องจากว่าแบบมาไกลนะคะทุกคนเราเล็งก่อนเล็งมุม ทุกคนขออนุญาตโชว์อย่างนี้เลยนะคะนี่คือเค้กส้มจี๊ดส้มมะปิดประมาณเนี้ย หอมส้มมากสดชื่นสดชื่นมากต่อไปนะคะบลูเบอร์รี่ชีสพายโอ้ยน้ำลายขออนุญาตกัดนะเป็นของพี่คนเดียวแล้วนะ
เฮ้ย
ขอโทษ
พี่มันไม่ได้
บลูเบอร์รี่จุกมากจุกแบบจุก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 เลยอ่ะ
โอ้ส่วนนี้เป็นเบอร์รี่ชีสทาร์ตนะคะทุกคน คือน้องเขาแบบตุ้มๆมากเดี๋ยวเราลองชิมเลย
คือเค้กเขาก้อนใหญ่มากจริงหรือแบบไม่ใช่ก้อนใหญ่หน้าเขาอะ
หน้าเค้กเหรอ
หน้าพี่ ล้อเล่นหน้าเค้กสิ
และนี่นะคะทาร์ตลิ้นจี่ทุกคนทำไมดีอ่ะวินาทีหิวอะเนาะ
กินเลยค่ะ
อร่อยมาก ยุงกัดด้วย ทุกคนลิ้นจี่สดชื่นมากคุ้มค่าที่แบบว่า
บึ่งรถมา
สุดท้ายทุกคนอันนี้อยากกินเองไม่ได้มีผลไม้คือแต่เป็นทีรามิสุเพราะว่าชอบกินนะคะ หอมมากกินหมดนี่ต้องวิ่งกลับขอนแก่นอะเผาผลาญพลังงานนิดนึงอุ้ยอร่อยทุกอันเลยอะอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวหาร้านไปต่ออีกสักหนึ่ง นะฮะ ทุกคนเรามากินมื้อเย็นกันที่ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดของอุดรว่ากันว่ามาแล้วต้องมากินเรื่องราวคือมากินตั้งแต่เด็กแล้วเมย์ <laughs> เคยมากินตอนเด็กๆกับคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อแม่ชอบมากนั่นก็คือร้านยอดก๋วยเตี๋ยวดาวเทียมนะคะทุกคน มาเลยจ้า อันนี้บะหมี่ยำแห้งนะคะ พิเศษเครื่องทุกคนน่ากินมาก ทุกคนเขาบอกว่าที่เด็ดอยู่ที่นี่ด้วยแคบหมู
อ่า
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอร่อยมาก
ลองนี่ไหม
ดูไหม
ขอดูหน่อยมาแล้วฮะ ทุกคน เนื้อชิ้นใหญ่มาก อร่อยมากมันอร่อยอ่ะ
กินได้เรื่อยๆเลย
แคบหมู กรอบมาก สุดยอด ทุกคนเขามีพริกเผาด้วยมันเลยหอม คือจะบอกว่าแต่ก่อนตอนเด็กๆจนถึงโตอ่ะก็คือไม่รู้ว่าเขามียำแห้งแบบยำแห้งอ่ะก็เลยจะกินเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาน้ำใสนะคะแต่ก็อร่อยแล้วทุกคนเพราะมันเป็นเนื้อแบบ มันเป็นเนื้อแบบเนื้อนุ่มๆอ่ะแล้วก็เป็นน้ำแบบนัวๆเดี๋ยวเรากินแบบธรรมดาดูนะคะอันนี้แบบไม่ปรุงเลยนะ ได้กลิ่นสมุนไพรด้วย อร่อยมาก ชิมนะ จะบอกว่าเส้นเล็กดีมากเส้นบะหมี่คือบะหมี่ธรรมดาไม่คือเมย์เป็นทีมชอบบะหมี่เส้นเหลืองแบนอะบะหมี่แบนอะรู้จักปะ
จริง อ่าอ่า
อันนี้บะหมี่กลมก็เลยแบบเฉยๆคุณพิมพ์อะไร บะหมี่กลมเหรอ
ทีมบะหมี่กลม
น้องไม่ชอบบะหมี่แบนเหรอ
ชอบแต่บะหมี่กลมอร่อย
น้องรู้ไหมว่าบะหมี่แบนอร่อยกว่าคือมันจะมีเส้นบะหมี่ป๊อที่เป็นบะหมี่แบนๆเลยอะแบบบะหมี่เหลืองแบนๆอะอันนั้นอะอร่อยที่สุด
ก็เลยเมย์จะเป็นแบบว่าถ้าที่ไหนใช้บะหมี่เปาะบะหมี่แบนๆอ่ะเมย์ก็คือจะคลั่งไคล้ที่นั่นเป็นพิเศษแต่ที่เป็นบะหมี่เส้นกลมธรรมดาก็เลยแบบก็อร่อยอยู่แต่รสชาติอะไรอร่อยหมด
เลือกได้ทางซ้ายบะหมี่แบนทางขวาบะหมี่กลมดิฉันเชื่อว่ากว่าเกินครึ่งบะหมี่แบนชนะเพราะว่าหากินยาก
หรือไม่ก็อาจจะแค่เพราะว่าคนไม่ชอบกันเขาเลยขายบะหมี่กลมก็ได้นะ
อ้าวพี่อยู่ทีมไหนเนี่ยพี่บอกว่าบะหมี่แบน
บะหมี่แบนที่ทีมบะหมี่แบนไง
ทุกคนไม่น่าเชื่อว่าอุดรอ่ะจริงอ่ะของกินอร่อยเยอะมากแล้วมีร้านอร่อยๆอีกเยอะมากๆเลย
เพราะว่าจริงๆเดี๋ยวเขามีร้านขนมหวานแบบเจ้าดังอีกแล้วอะ <laughs> ดังทุกร้านเลยอะ
ขนมหวานเจ้าดังของที่นี่นะคะที่พี่นิงบอกว่าเขามากินตั้งแต่เขาเด็กๆเขาอยู่แถวนี้หรอ ปิดท้ายร้านของหวานจุกๆนะคะ ทุกคนวันนี้พามากินร้านเต้าถึงเจ้าเก่าเจ้าแก่หลายสิบปีของที่อุดรธานีนะคะ นั่นก็คือต่อยเต้าถึงจ้า เรานั่งกินหน้าร้านเลยนะทุกคนก็คือว่าตอนนี้สั่งมาเป็นบัวลอยงาดำนมสดร้อนนะคะ เต้าถึงนมสดร้อน แล้วก็เต้าถึงน้ำลำไยแบบเย็นท่าดา น่ากินมากครับ อันนี้เป็นเต้าถึงน้ำลำไยนะคะทุกคนเครื่องจุกจุกบัวลอยนมสดร้อนอุ้ยน่ากินมาก อันนี้ก็คือเต้าถึงนมสดบัวลอยงาดำนมสดร้อน ละลายในปากเดี๋ยวต้องให้พี่นิกชิมเพราะพี่นิกเขาเป็นแบบว่าเขาเรียกว่านะคนที่ชอบกินบัวลอยงาดำมากๆบัวลอย
บัวลอย lover
lover ขอบคุณค่ะ อ่ะนะ
หอมมาก
มันนุ่มไหมอ่ะ
คือแป้งแบบนุ่มละลายแล้ว พอไปโดนงาดำปุ๊บคือกลิ่นหอมฟุ้งขึ้นจมูกเลย
แต่ขอชิมของพี่ได้ไหมอ่ะ
เอาเลยลอง ได้
เต้าถึงนมสดร้อนใช่ไหม อร่อยอ่ะต่อไปนะคะเต้าถึงน้ำลำไยอันนี้คือแบบลำไยเน้นๆ
ตักเพิ่มเยอะๆได้เลย
เฮ้ยของกล้วยอร่อย อร่อยมากๆทุกคนก็จบมือที่อิ่มหนำสำราญนะคะที่อุดรธานีแล้วนะคะทุกคนก็คือว่าเป็นการเที่ยวอุดรทั้งวันที่แบบแปลกใหม่มากคือจะบอกว่าจริงๆอ่ะเมย์มาเที่ยวอุดรอ่ะก็บ่อยแล้วนะทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยได้มาเที่ยวในมุมแบบนี้ไม่เคยไปแบบนายูงไม่เคยไปนั่งรถแต๊กๆเอาเป็นว่าใครแบบยังไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะคะอยู่อีสานแบบขี้เกียจขับรถไปไกลหรือว่าได้แวะมาอีสานกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็แวะมาเที่ยวที่อุดรธานีได้นะคะทุกคนเขามีที่เที่ยวหลากหลายแล้วก็เยอะร้านอาหารก็เยอะอร่อยด้วยขนมก็อร่อยคาเฟ่ก็ดีนะคะทุกคนส่วนของเมย์ก็เดี๋ยวขอตัวกลับขอนแก่นแหละเอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้เมย์ขอตัวไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะทุกคนหลังจากที่ปิดคลิปไปก็คือสั่งมาเรื่อยๆไม่หยุดบัวลอยอร่อยจริงก็คือสั่งมาแบบ3ถ้วยแล้วนะคะทุกคนแล้วก็อันนี้กินน้ำลำไยเพิ่มเนื่องจากว่าปรับปลื้มลำไยมาก ทุกคนกินเยอะกินเยอะมากกิน สุดๆฮะอร่อยมากมากินกันได้นะจ๊ะ